สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องปา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีช่องหนุ่มอาร์ม
ครับผม
ช่องป้าต้อย
นะครับ
ช่องมาวินด้วยนะคะ
ช่องมาวินด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านเลย
ค่ะ
คือเราไม่ได้มาที่นี่นานเลย
หลายงวดอัน
อาวิน หลายงวดแล้ว
หลายงวดมากเลย
นะครับ หลายงวดจริง ๆ แล้วก็ช่วงนั้นนี่ใครเขาสามตัวตรงกันเลยนะช่วงนั้นนะที่เขาเห็นแหมเฮาปัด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 ว่าเห็นมือนั่นแหมโอ้ยท่านผู้ชมนะครับ กับปู่ฤาษีทัศนมงคล กับหัวเจ้าหัวซื้อเพิ่นมือนั่นเนาะอาวินเนาะ
ตั้งแต่กี้เอิ้นแต่ฤาษีกลางป่าใหญ่เนาะ
แมน เอิ้นซื้อเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็เรียกว่าให้โชคไหม
เพิ่น
หลังจากเอิ้นซื้อมันถือปุ๊บให้เลยไหม
ให้เลย
โอ้โหท่านผู้ชมนะครับ คือที่นี่ผมบอกเลยนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆแต่ว่ายังไม่มีเป็นศาลเนาะ
แม่น
ยังไม่มีเป็นศาลนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อท่านผู้ชมที่จะได้โชค
เบิ่งดู
ได้ลาภท่านผู้ชมนะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภเผื่อท่านไหนที่มีบุญต่อเพิ่นจังซี่แหม
แม่น
แม่น
ถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมทุกคนจังซี่ รวมมากันสร้างรถ นะครับท่านผู้ชมเนาะผมว่าที่โอเคอยู่ดิ นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับคือณจุดตรงนี้นะท่านผู้ชมก็ ยุงก็เยอะเหมือนกันนะเอาตรงๆยุงก็เยอะเหมือนกัน
แม่นค่ะอยู่ป่าในดงยามนี่
นะครับ
มันเพิ่งหน้าฝนสิเบิดเนาะแต่ว่ายุงก็หลายค่ะ
แมน
ช่วงออกพรรษา
ยุงก็เยอะ
ออกพรรษา
ช่วง จังหน่อยเด้อ
แต่ว่าออกพรรษาไปขอเลขตามศาลต่างๆนี่เพิ่นให้เด้
แมน
เพราะว่าเพิ่นจำศีล3 เดือนนะ
โอ
เอามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีเด้
้
เออโอ๊ยขนลุกเลยเห็น
มือดี
มื้อออกพรรษา
บ่เนี่ยขนคิงลุก เพิ่นจำศีล
เ
จำศีล
แล้วเพิ่นก็สิออก
พิ่นออกพรรษามื้อนี้แหละ
แม่นค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
อ้าวเราจำศีลทีนบ่ แล้วเวลาขอน้ำตามกบตามหยังคือมันคือบ่ได้โชคนี่หยัง
โอ้กบเพิ่นอยู่ในไง
บ่
กบ
แม่น
กบเขาก็ว่ากบจำศีล
อยู่ใน
กบจำศีลอยู่ในไง
บ่
กบจำศีลบัดทีนี้คันมันออกจากไงมัน
อืม
มันบ่แซ่บ
เออ
แม่นเออ
อันนี้นี่ โอ้ยบอกเลยก็แล้วกัน
<laughs>
บอกเลยก็อยากจะ
กบจำศีลแต่ว่ามาวินจำหน้ากับธ.ก.ส.ครับ
เฮ้ยเรื่องนั้นจะไปบอกถึงมันเป็นกระสุขูสุคน
เอ้ยจังว่า
ยังแต่สิเอามาวินไปจำเลย
เพื่อหาทุนมาเดินทางการทายทางจิตหาโชคลาภ
แมน
แม่นค่ะ
ไปฝากไปตอน FC ทางบ้านนะครับท่านผู้ชม
มาครับท่านผู้ชม
เอาเขามานั่งดีๆในติละนั่นน้ำตำเด้นั่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมให้ปูเป็นเดโซ่นะ
อ๋อ
ครับให้ปูเป็นเดโซ่ทั้งให้ท่านผู้ชมเห็น
แต่ว่าปู่เพิ่นสง่าผ่าเผย
อืม
นะครับผมท่านผู้ชม
อย่างงามเลย
มากราบไหว้บอกกล่าวกับปู่ฤาษีทัศนมงคลนะครับ ขอโชคขอลาภเพิ่นกราบไหว้ไปพร้อมกันเด้อบอกกล่าวเพิ่นไปพร้อมกันก็หมู่ข่อยก็ขอเจ้าก็
อืม
เอ้า
ขอ
เดี๋ยว
อืม
เป็นหยัง
ได้ธูปมาแล้ว
ว่าได้จุด
จัดเลย
บ่ทันได้จุดธูป
อ๋อ
เหยียบสมอลืม3ตัวนั่นแหละ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีกล้วยมีผลไม้
ครับ ครับผม
มีนมมีน้ำหวาน
แม่นครับ
มาเซ่นไหว้มาถวายปู่ฤาษีทัศนมงคลนำเนาะครับท่านผู้ชม
ครับผม นะครับ ก็ขอให้หมู่เจ้าขอไปน้ำกัน
แม่นค่ะ
บอกกล่าวไปพร้อมกันขอไปกันน้ำกันว่า หมู่เจ้าขอแบบใดอธิษฐานแบบใดเพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยบ่คือกันเนาะวินเนาะ
แม่น
การขอการหยังหรือว่า ความทุกข์ความยากความลำบาก
อืม
บ่คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
หมู่เจ้ายังมาวินอดีตติดหนี้ธ.ก.ส.ก็ได้ขอเพิ่นเรื่องติดหนี้ธ.ก.ส.
อืม อืม
อย่างผมอาจสิขอเรื่อง ติดหนี้กัน <laughs> ค่างวดหลอกงวดรถจังซี่ไหม
เออ
ก็ได้ขอเพิ่นยังหมู่เจ้า อาจสิขอบางครอบครัวอาจสิมีทุนทรัพย์แล้วอาจสิขอเรื่องอื่น
อืม
แม่นค่ะ
เรื่องหน้าที่การงาน ของแบบนี้มันก็บ่แน่บ่นอนเด้ออาวิน
ถูกต้องครับ
แม่นตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเนาะ
แม่น
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าอันเอาปักใส่กล้วยนี่แหละเนาะ จังกล้วยกล้วย
แม่น ของกล้วยๆ ก็คือเพิ่นสิให้โชคแบบกล้วยๆ เลย
เข้าง่ายๆ
เข้าง่ายๆ เข้าแบบกล้วยกล้วย
สามโตเลยเด้อปู่
แต่ว่าอามเห็นเลข 6 อยู่กล้วยบ่
ฮะ
นี่ไหม
เออ
กล้วยมื้อสุดท้าย เนี่ย
อ๋อ เออ นี่ มี 6 มี 1
เออ มี 6
161 บ่
แม่น อ่ะ ท่านผู้ชม
อ่ะ ตามนั้นนะครับ
บอกกล่าวพร้อมกันครับผม มาครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
อ่ะ บอกกล่าวแล้ววิ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ องค์ปู่ฤาษีทัศนมงคล มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินแชนแนล หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาด้วยความศรัทธา มาด้วยความเคารพ เพราะว่าปู่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลานมีความศรัทธาจึงได้เดินทางนำผลหมากรากไม้ นำธูปเทียนมากราบไหว้บูชา เพื่อสักการะขอโชคลาภ และเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับเอฟซีทางบ้านที่กำลังรอคอยความหวังอยู่ทั่วโลกเลย ปู่เอ้ย ขอให้ปู่นี่โปรดผาย มื้อนี้เป็นวันออกพรรษา ให้ลูกให้หลานได้โชคลาภสามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ให้ดังปังกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยเด้อปู่เอ้ย สา
สาธุ สาธุปู่
สาธุเด้อปู่เอ้ย
ปังๆ โลดงวดนี้เนาะ
ปังเด้องวดนี้ โตตรงๆ เด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1
อ่ะ หนุ่มอาร์มเขย่าเลย
ครับ มา งวดนี้จัดสามตรงๆ ขอปู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ จัดไปเด้อปู่เด้อ
สาธุ
คือออกง่ายแท้
หมายแรก
หยิบง่ายเลย หยิบออกมาให้แล้ว
หมายแรกครับผม หมายเลข 3 ครับ
หมายเลข 3 นะครับท่านผู้ชม
3 นะครับ
หมายเลข 3
3 โอเค หมายที่ 2 ครับ หมายที่ 2 ครับผม
หมายที่ 2
หมายเลข 4 ครับ
หมายที่ 2 หมายเลข 4
3 4 อ้าว เรียงกันไปเลย จะบอกว่าเป็นหาได้ล่ะ วับ
หมายที่ 3 ออกมาแล้วครับ
348 ครับผม สวยครับ
โอ้ย 48
348
เลขนี้สวยครับ สวยครับ
ตามนี้นะครับ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขธูปกันท่านผู้ชมนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ เอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเลขธูปหมดเดี๋ยวผมจะส่องตามดูในบริเวณนี้เนาะนะพี่เนาะไปเป็นยังไงว่ามีหม่องใดแน่ที่เขาสิหนาค้นหา หรือหม่องใดแน่เพิ่นสิเป็นจุดบ่งบอกว่า คือจังเขาได้มาทายบ่แล้วเพิ่นสิปรากฏกายปรากฏตัวให้เขาเห็นบ่หรือแบบใดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณตรงนี้
แม่น
ณจุดตรงนี้นะครับ ก็เอาครับ ผมจะให้มาวินนะครับ ดู ฟังเบิ่งกันเป็นไง
ไหนี่เป็นไหโบราณหรือว่าเป็นอีหยังก่อนเขาเอิ้นใส่น้ำลังอุทกไหม
อ๋อ
โอ้
เจ้าเมืองเก่าตอนนี้
น่ะ
<laughs> โอ้คือทอดตอนนี้ อันนี้ศึกษามาอย่างดีป่ะนี่
เคยเบิ่งหนังจักรๆวงศ์
โอ้ยงงๆโอ้คืออยู่ตอนนี้
นี่ล่ะ เป็นของโบราณนะครับ
แมนอยู่ครับผมแมนอยู่ครับอ๋อจากเรื่องจักรๆวงๆดูมาเยอะใช่ไหม
ประมาณนั้น
โอ้
โอ้ตะกี้ติดตาม
คือเห็นเบิ่งตั้งแต่ไอ้
โอ้ยตกใจ
คือเห็นเบิ่งไอ้ช่วงเบิ่งตุกเท่งแต่ตะกี้
เออ
เห็นไหมเอาเพชรเจ็ดสีป่ะ
เออก็เพชรเจ็ดสี
ตุกเท่งป่ะ
คนน่ะคนฝ่าหน้าดำ
บ่โอ้โหท่านผู้ชมไปเอาเรื่องนี้ต้องมอบให้มาวินครับผมเรื่องจักรๆวงๆนี่เนาะ
คนฝ่าหน้าดำ
ไปเดี๋ยวเราไปดูตามจุดต่างๆ เดี๋ยวเขาจะปัดหมองทานไปดีเนาะให้ถ้าเจ้าเป็นอ่านเบื้องนำนะครับท่านผู้ชมนะไปโอเคครับตามนั้นครับ
โอเคครับผม
ไปค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยดูเลขธูปนะครับ ผมเนาะนี่ครับ ที่ผมบอกว่าผมท้ายมองนี้เนาะนี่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 ครับท่านผู้ชมนี่เป็นองค์พระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูป
เป็นเลขเนาะ เบิ่งเอาเด้อ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระนอนนะที่ผมบอกนะนี่ท่านผู้ชม คือที่แรกผมคิดว่าเป็นไม้เป็นรากไม้ที่นี่ไม่ใช่ท่านผู้ชม
ตบยุ่งเนาะค่ะ
ไม่สองโตแล้วนะครับท่านผู้ชม
ปู่ฤาษี
ครับ
71นะครับที่เห็นไม่มาได้สองที่สาม
โอ้เนี่ยพระเป็นที่
ไม่ศูนย์ก็เก้านะครับ โอ้เสียงฝ่าห้องนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับว่า
ที่ท่านจะได้น้ำป่วย
มหัศจรรย์นี่ครับ
เป็นยัง
เบิดหน้าฝนเลยได้ฝ่ายังห้อง
ฟ้าห้อง
เออ
เสียงฝ่าห้อง
โอ้แตกแท้
เอ้าขนลุกได้ยังไงน่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงฟ้าร้องครับผมก็จะเรียกเมดหน้าฝนแล้ว
แม่นแตกแท้งวดนี้
ท่านผู้ชมเอ้ยคือมาขนลุกจังสี่เนาะนะครับผมเนาะ
จะให้สามตัวตรงๆก็ให้จัดมาเลยเด้องวดนี้
งวดนี้ปังแน่นอนนะวิน
เปียงปังคือจังเสียงฟ้าเลย
แม่น นี่วันที่ไหนก่อนวันที่19บ่11หรือไง
19บ่
19หรือ11เนี่ยแล้วจุดเก้าเก้าเนาะ
แม่น19
25 ตุลา 2535
แม่นค่ะ
แล้วก็ปูนี่ปู่ฤาษีทัศนมงคลท่านผู้ชม แล้วก็มียัง73ยังไงข้างหลัง
73 731
731.9เนี่ยนะครับ
ตรงนี้นะครับ
อืม 731.9เขาก็บอกว่าแปลว่าจังไดท่านผู้ชม
กล้วยมันเป็นตัวไหน
เออนี่ครับท่านผู้ชมเลขที่กล้วยนะที่
เอ้า
ที่เห็นน่ะ
ธูปไหม้เบิดแล้ว
อ้าวโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ผมเห็นเป็นนี่ครับ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขธูปกันเท่าที่ได้เมียบานนะครับท่านผู้ชมเนาะฝนฟ้าฮ้องท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
คือปัญหาฟ้าฮ้อง
ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเลขธูปใหม่ใกล้จะเบิดละเดี๋ยวจะคอยเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวให้หนุ่มอาร์มเพิ่นส่องกับป้าต้อยละส่องนะ
เลขธูปไหม
เลขธูปใหม่ใกล้จะเบิดแล้ว
731.9ท่านผู้ชมนี่มันมี731ข้างในเนี่ย731.9
อันนี้ก็719บ่ เลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ปู่ฤาษี
เอ้า
ฟ้าฮ้องกับท่านผู้ชม
ลมลม
เสียงฟ้าฮ้องกับท่านผู้ชมเลย
เนียน
เอ้า719
อิหยัง
เก้าว่ายังต่อยนั่น
เอามันก็ตรงกับเป็นทะเบียนรถต้นเนี่ย
เออเลขทะเบียนรถน้องอาม
เอ้า
719
719
19 719นะครับเลขทะเบียนรถน้องอาม1719
ตรงกันเลยจ้ะนี่
ศรีทัศนมงคลเนาะค่ะ
ตรงกันเลยนะอาวิน
ให้แล้วเนาะค่ะ719
ท่านผู้ชมครับเลขธูป719ครับ โอ้เคลียร์ใหม่ไหมขึ้นเป็นร่อนเป็นร่อนดีดีท่านผู้ชม
เนาะค่ะเนาะกับปู่ฤาษี
มันจะเคลียร์ไง คนน่ะ เสียงฟ้าอ๋อมันเหมือนหน้าฝนไป
เบิดหน้า
บ่แม่นหน้าฝนค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเสียงฟ้าฮ้อง
อาวิน มันบ่แม่นตัวมันเป็น749หรือ719อีแหละ นี่เด้
แม่นบ่
แม่น
ที่เลยทายนั่นบ่
แต่จริงอ่ะที่จริงอ่ะเพิ่นก็ตั้งใจที่ให้เป็น719ล่ะแต่มันเป็น4 749หรือ719แต่ถ้าเอาตรงๆถ้าเป็น7ข้างบนเนี่ยมันจะเป็น1ก็ได้เพราะว่ามันคือยังหัว7มันลบไปไหมมันจะเป็น149หรือ119ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ที่มาวินเห็นบอล161ตรงนี้นี่เลขกล้วยนะครับอีหลีอาวิน
เป็นไปได้น้อง
เป็นซีอร่อย
เดี๋ยวไปดู
นะครับโอ้ตัวเดี๋ยวนี้ยุ่งจอข่อยท่านผู้ชมเอาเท่านี้ละ
ออกมาหลาย
แม่นยุ่งมันหลายท่านผู้ชมเนาะผมว่ายุ่งมันหลายหลายแห้งอีหลีมันแบบ จนจอข่อยไปแล้วตอนนี้ข่อยระแวงแต่ฝนอย่างเดียว
เป็นเลข4นะท่านผู้ชม
ระแวงฝนอย่างเดียวท่านผู้ชม
เก้า
นี่ด้านหลังป่านะครับนี่ป่าหมดเลย นี่ เป็นป่านะครับท่านผู้ชมนะเอาท่านผู้ชมเอาตามนั้นดีกว่านะครับ อย่าลืมหุ้นเสียงฟ้าฮ้องท่านผู้ชม อย่าลืมก็แล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคอมเมนต์ขอให้โชคดีกับปู่ฤาษีทัศนมงคลงวดนี้1พฤศจิกายนนี้2566นี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะสำหรับนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับนี้สวัสดีครับ